เดี๋ยวดูภาพต่อไปนะครับ
ภาพนี้ก็ เป็น ภาพที่สังคม กำลังถกเถียงหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์ภาพแห่งการ สร้างปัญหาในสังคมหรือว่าภาพของจินตนาการตามความรู้สึกของคนนะเนาะ ถ้าเราดูดีๆเนี่ยนะพี่น้องปากยอนเนี่ย หนึ่งคนเนี่ยหนึ่งครอบครัวเนี่ยทำไร่ไม่เกิน ทำไร่เนี่ยไม่เกินสามถึงห้าไร่ ต่อครัวเรือนนะ เขาไม่ได้ทำมาเพื่อค้าขายไม่ได้ทำเพื่อธุรกิจ แต่เขาทำข้าวปลูกข้าวเพื่อที่จะบริโภคภายในครอบครัว หนึ่งครอบครัวเนี่ยเขาจะทำไร่อยู่เจ็ดแห่ง เหตุนี้แหละที่เราเกิด คำพูดที่ว่าเป็นไร่หมุนเวียนนะไม่ใช่ไร่เรื่องรอย หนึ่งครอบครัวจะทำอยู่เจ็ดแห่ง สมมติว่าทั้งครอบครัวเนี่ยมีที่อยู่เจ็ดที่ที่ละสามไร่ หนึ่งครอบครัว ก็มีที่ทำมาหากินแค่ยี่สิบเอ็ดไร่เท่านั้นเอง สิ่งเหล่านี้ก็คือเราจะสังเกตเห็นว่าปากยอนเนี่ยเวลาทำทำไร่เนี่ยนะเขาจะไม่โค่นต้นไม้ทั้งต้นนะ และเขาจะตัดเฉพาะกิ่งออกเออกิ่งอะไรออก ไม้บางทีมันมีเชื้อราถูกไฟไหม้เชื้อรามันก็ตายผลสุดท้ายปีที่สองมันก็แตกหน่อผลิใบออกมาปีสามปีสี่ปีห้าปีที่หกก็เป็นป่า และสิ่งที่อยากจะสะท้อนก็คือว่าการทำไร่ของพี่น้องปากยอน เหนื่อยเมื่อก่อนเนี่ยทำไร่เสร็จเนาะเขาก็เก็บเกี่ยวเสร็จเขาก็ทิ้งระยะ ดินนะเขาปล่อยให้ดินเนี่ยได้พัก ได้พักหกปีแล้วกลับมาทำใหม่ถามว่าดินได้พักเนาะ ในเมื่อดินได้พักมันก็สามารถผลิตปุ๋ยผลิตสารอะไรที่มันเป็นทำให้ความปลูกข้าวเนี่ยมีความเจริญเติบโตเขาจะไม่ใช้สารเคมีเขาจะไม่มียาฆ่าแมลง ในเมื่อไม่มียาฆ่าแมลงไม่มีสารเคมี ลำห้วยปูปลาอะไรมันก็อยู่ได้ แต่สมัยปัจจุบันก็บอกว่าอย่าไปทำไร่หลายที่ทำแค่ที่เดียว ตรงนี้เนี่ยตอไม้ก็ไม่มีนะแล้วที่ดีทำไม่ได้พักทำซ้ำไปซ้ำมาปีแล้วปีเล่าดินก็เสีย มันก็ต้องหาปุ๋ยเพิ่ม หญ้าขึ้นเต็มมันก็ต้องหายาฆ่าแมลงยาอะไรไม่รู้มันทำให้บริเวณอาณาจักรแถวนี้ เต็มไปด้วยสารพิษ ปลาที่เคยมี ผักพืชที่เคยมีมันสูญหายไปแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็คือ ถ้าหากว่าปล่อยให้พี่น้องปากยอทำไร่หมุนเวียนเนี่ย สังคมหรือว่าชุมชนเนี่ยจะไม่เดือดร้อนเนาะ แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือว่าสนับสนุนให้ปากยอเนี่ยใช้สารเคมี หาเงินหาทองจาก การ ปลูก พืชเชิญเร็วมากขึ้นสิ่งเหล่านี้ก็คือเกิดปัญหาพี่น้องปากยอเลือกพี่น้องบนดอนน่ะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยมากขึ้นได้เงินมาก็ต้องไปซื้อปุ๋ยซื้อปุ๋ยแล้วเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปโรงพยาบาลค่าใช้จ่ายมันก็สูงเนาะ ถ้าแค่แกปากยออ่ะฟูเนาะปากยอตึกการเนี่ยก็ปากยอเดินเนาะอามาตาลอนนุยตอนนะปะก็แวไร่หมุนเวียนเนาะอามาตา ปากยอบามาคือว่า อะเต กลอเสกลอว่าอะเตคู่แวมอะกลอแวเดเด กลอเสกลอเลเก ไพ่บิเบจอดเดเนี่ย นึกว่ากลอเสกลอว่าวีเขามาอามาคือตนี่เนาะ มาตนี่มาตอเจดอคีนี่เซนี่ลุยนี่เซนี่คือนี่นุ่นนี่ มาเกมาแล้วตลอดเลยอาบเจอเซนี่คือนี่เนี่ยวีก็เสดว่าป่าเวลมาวีก็ตแต่แกเสดว่าป่าเนาะฮอกโคดเกอืมเซลาวาลาสัวบุสัวฮือเกตโลเมื่อมาอ๋อก็สิก็ป่าถึงมายาคูกำหนดเนาะเมียเนาะตัดดอตลาดตัดพุทธศาสนาเกสตา สิแค่รอมากันดีหรอ มาอาตอมาแต่มือเลยป่ะมากันแต่ต่อละ เพราะว่าโรดแกโรดแต่มือเลยป่ะปะเตเอเลยป่ะ ยีนี่มาคุยเสคุยว่าเนาะ แต่เราตอนฮอกโคตะเกตคุยในปุ๋ย แต่นี่นี่คือในปุ๋ยอาดอเจเจ ยาข้ามันแลละก็เนาะยาคูกำเนิดจะแลเสีย เตละสิกิสิก็อวีชอมุชเกเดซาเดปามาเกตาโพคีโพคาฮอตฮอวตาดอตลาดโตเนาะมีละเพราะว่าปฏิละก็สิกปาจะนี่มันเนาะ